สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการ CEO TALK ทาง Giffarine Channel นะครับกับผมพงศ์พสุ อุณาพรหมครับที่จะพาทุกท่านมาร่วมสัมผัสกับคำถามที่หลากหลายครับแต่ทุกๆคำถามเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับและโดยเฉพาะคำถามในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ ยูนิตี้ จำกัด CEO คนเก่งของเราจะเป็นผู้ไขปัญหาข้อข้องใจต่างๆนะครับสวัสดีครับคุณหมอต้อยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณหมอมีคำถามต้องบอกว่าเป็นคำถามที่แปลกนิดนึงครับนักธุรกิจของเราคงเป็นคนที่ติดตามข้อมูลข่าวสารทางบ้านเมืองและโดยเฉพาะน่าจะเป็นคนที่มีความทันสมัยพอสมควรเพราะว่าเขาเนี่ยใช้คำถามมาบอกว่า AEC ที่มีคนพูดถึงกันบ่อยๆเนี่ยมันจะมีประโยชน์ยังไงบ้างสำหรับเขานะครับและตัวเขาเองในฐานะของนักธุรกิจเนี่ยเขาจะต้องปรับตัวยังไงบ้างให้เข้ากับ AEC ที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ครับเรื่อง AEC นะครับคุณหมอ
ค่ะ AEC หรือประชาคมอาเซียนเนี่ยเป็นเรื่องที่ตอนนี้กำลังพูดกันเยอะนะคะ
ครับ
มันก็คือเรื่องราวของข้อตกลงกันระหว่างประเทศ 10 ประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านเราในขณะนี้นะคะข้อตกลงกันเนี่ยมีหลาย
ครับ
ๆ อย่างไม่ใช่แค่ในเรื่องของเศรษฐกิจเท่านั้น
ครับ
นะคะ แต่เรื่องที่วันนี้เราน่าจะโฟกัสกันนะคือเรื่องของเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ ข้อตกลงนี้มีว่าถ้าประชาคมอาเซียนเนี่ยนะคะได้มีการวางระบบอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย
ครับ
ใน 10 ประเทศรายรอบเพื่อนบ้านของเราเนี่ยนะคะจะเป็นเสมือนประเทศเดียวกันในแง่ของการทำการค้า
อ่า ครับ
ไม่มีกำแพงภาษีเป็นการค้าเสรี เราจะสามารถซื้อขายกันได้เสมือนเราอยู่ในประเทศเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสำหรับท่านนักธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยหมอมองว่าท่านได้เปรียบนะคะเพราะว่าอะไร
ครับ ครับ
เพราะว่ากิฟฟารีนเนี่ยมีโรงงานของตัวเอง
ครับ
มีเครือข่ายทุกท่านเนี่ยเป็นเจ้าของสินค้าที่มีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นเจ้าของสินค้าในอนาคตที่เข้ามาโดยไม่มีภาษีด้วย แล้วก็สามารถที่จะดึงสินค้าที่เราไม่มีเนี่ยมาเป็นสินค้าของเราโดยที่
ครับ อืม
ซื้อมาในราคาที่ไม่แพง แล้วก็สามารถที่จะขายในราคาที่ไม่แพงได้ด้วย
ครับ
นะคะ ในขณะเดียวกันท่านมีโครงสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าที่เป็นของท่านเองอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ ท่านจึงจะสามารถขยายงานได้เนี่ยได้ทั่วนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ย AEC ยังทำงานไม่สมบูรณ์เนี่ย
ครับ
การที่เราขยายงานในประเทศเพื่อนบ้านเช่นลาวที่เราไปเปิดเนี่ยนะคะ
ครับ
ราคาสินค้าก็จะไม่เท่ากับราคาในประเทศไทย
ครับ
PV ก็ให้เท่ากันไม่ได้ การคำนวณยอดมารวมกันไม่ได้เพราะราคามันก็ไม่เท่ากัน
อ่าฮะ ครับ
PV มันก็ไม่เท่ากัน เนื่องจากว่าลาวมีภาษีหลาย
ครับ
step
อืม
แต่ถ้าอาเซียนเนี่ยเปิดจริงๆแล้วก็เหมือนกับว่าขยายงานที่ลาวก็เหมือนจากกรุงเทพไปขยายงานที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยแหละ
ครับ
นะคะถ้านักธุรกิจก็จะมีความได้เปรียบในการไปขยายงานในพื้นที่ที่อยู่ในอาเซียน โดยใช้โครงข่ายหรือเครือข่ายของ คนที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ สินค้าจากต่างประเทศอาจจะไหลมาแต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่า ขณะเดียวกันเนี่ยวัตถุดิบเองเนี่ยเราก็จะสามารถซื้อได้หรือแพ็กเกจจิ้งก็ในราคาที่ไม่ต้องเสียภาษีเหมือนกันนะคะแล้วก็อย่างที่พูดว่าเราก็สามารถเลือกสินค้าที่อาจจะเป็นสินค้าของประเทศในอาเซียนมาเป็นสินค้าของเราได้ถ้ามันมีคุณสมบัติที่ดีโดยที่ไม่ต้องมีภาษีด้วยเช่นเดียวกัน
ในราคาที่ดีขึ้น ครับ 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 ครับ
นะคะสิ่งที่วันนี้เนี่ยต้องเรียนรู้สำหรับคนไทยก็คือว่าเมื่ออาเซียนเปิดแล้วเนี่ยนะคะเราต้องรู้ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญจริงๆแล้วภาษาจีนก็สำคัญเพราะว่าคนในอาเซียนส่วนใหญ่นะคะอย่างอินโดนีเซียหรือสิงคโปร์หรือมาเลเซียเนี่ยมีคนจีนเยอะ
ครับ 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 อา
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่การเรียนรู้ภาษาจีนเนี่ยอาจจะยากกว่าเรียนรู้ภาษาอังกฤษ
ครับ ครับ
สำหรับพวกเราที่อย่างน้อยเราก็เรียนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนมานะคะจะมีแค่บางคนที่คุณพ่อคุณแม่ให้เรียนภาษาจีนนะคะภาษาอังกฤษจะเป็นภาษาที่สำคัญมากเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยภาษากลางที่จะใช้กันจริงๆจะเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ ครับ ครับ
นะคะแต่สำหรับวันนี้ท่านก็ไม่ต้องตระหนกตกใจเอาเป็นว่าท่านพูดชื่อสินค้าของผลิตภัณฑ์ให้ชัดๆพูดคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ให้ดีๆนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เตรียมรอรับความเติบโตของตัวท่านเองในกิฟฟารีนนะคะ
ครับก็เชื่อว่าถ้าในแง่ของประโยชน์เต็มๆเนี่ย
ค่ะ
คนทำธุรกิจเนี่ยก็ได้เปรียบนะโดยเฉพาะเครือข่ายมีอยู่แล้วและถ้าเราฝึกฝนตัวเองนิดนึงต้องบอกว่าเป็นคนอัปเดตเรื่องเศรษฐกิจหน่อยนะครับแล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องภาษาเพิ่มเติมต้องบอกว่าเอาพอสนทนาได้นะการปรับตัวเนี่ยในช่วงอีกปี2ปีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่ในโลกของประชาคมอาเซียนได้แบบสบาย
เพราะเครือข่ายมีอยู่แล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กิฟฟารีนก็เตรียมที่จะเปิดศูนย์ธุรกิจไปทั่วอาเซียนอยู่แล้วนะคะเพื่อที่จะรองรับการเติบโตของทุกท่านนี่แหละที่อาจจะมีญาติพี่น้องหรือคนรู้จักอยู่ในประเทศในอาเซียนนะคะ
ๆครับ ครับ ครับ
แต่ช่วงนี้นะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเอาความจริงมาพูดก็แล้วกันนะคะเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องใหม่นะคะ
อืม
คนไทยยังงงแล้วก็ใหม่เนี่ยเพื่อนบ้านเรายิ่งงงกว่าเราอีก
ครับ
นะคะหลายๆประเทศเขายังใหม่มากกับอาเซียนยังไม่รู้จริงๆนะคะว่าอีก2ปีที่ว่าจะลงตัวได้สมบูรณ์ 100% เนี่ยจะเป็นจริงไปได้มากน้อยแค่ไหนแต่เอาเป็นว่าเราก็เตรียมพร้อมให้มากที่สุดก็แล้วกันค่ะ
อา ครับ ครับในเชิงของการปรับตัวเนี่ยคงไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าเราก็คงต้องเน้นถึงเวลาถ้าเราจะไปต้องเรียกว่าสนใจที่จะไปขยายงานในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราต้องไม่ลืมครับว่าฐานหลักของเราถ้าสมมุติว่าอยู่ในประเทศไทย
อยู่ในประเทศไทยนะคะ
เราก็ต้องเริ่มต้นสร้างฐานความแข็งแกร่งตรงนี้เอาไว้ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวท่านเองถ้าไม่มีญาติอยู่ในเวียดนามไม่มีญาติอยู่ในอินโดนีเซียไม่มีญาติอยู่ที่ลาวเลยท่านอาจจะไปแล้วก็ไม่คุ้ม
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราสร้างเครือข่ายในประเทศไทยให้แข็งแรงเนี่ยแล้วเกิดมี downline ใต้ล่างของเราที่เขาแข็งแรงจริงๆและเขามีคนหรือญาติอยู่ในประเทศต่างๆเหล่านี้จริงๆเนี่ยอันนี้เนี่ยเราจะสามารถไปขยายงานได้ค่ะ
อา ครับแล้วเราก็ต้องแบ่งเวลาด้วยนะฮะเพราะถ้าเกิดว่าเราแบ่งเวลาไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูแลเครือข่ายได้อย่างไม่ทั่วถึง
ใช่ค่ะ ก็ต้องรู้ว่าหม้อข้าวใบใหญ่อยู่ตรงไหนนะคะหม้อข้าวใบใหญ่หม้อข้าวใบเล็กก็ต้องเลือกกันแล้วล่ะเนาะ
ครับครับ ครับครับ
ค่ะ
วันนี้ท่านผู้ชมก็ได้รับฟัง เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ AEC นะครับแล้วก็การปรับตัวง่ายๆสำหรับเราที่จะเตรียมตัวรองรับประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นนะครับครั้งนี้นะครับเราก็คงได้พูดคุยกันในเรื่องที่เป็นประโยชน์ในแง่มุมที่แตกต่างกันไปอย่าลืมนะครับคำถามของทุกๆท่านที่ชมรายการของเราอยู่มีมาได้เรื่อยๆส่งมาได้เรื่อยๆเลยนะครับทางอีเมล
ค่ะ
address ที่ปรากฏอยู่ทางด้านหน้าจอโทรทัศน์แห่งนี้นะครับวันนี้ผมและคุณหมอต้อยต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกับ CEO Talk ได้ใหม่ในครั้งต่อไปครั้งนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ